มีท่าทางด้วย เจนค่ะ ค่ะหนูชื่อเจนมากับ พี่หวานดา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 
แล้วหนูต้องเจน
หวานค่ะหวาน
หวานค่ะ หนูชื่อหวานมากับออนแล้วก็มากับมิน
ออนค่ะ ออนค่ะ หนูชื่อออนมากับมินแล้วก็มากับเนย
มินค่ะ ไม่ค่ะหนูชื่อมินมากับนอนอแล้วก็มากับนอ
ค่ะ เนยค่ะหนูชื่อเนยมากับน้ำเนยมากับเจน
น้ำหนึ่งค่ะน้ำหนึ่งค่ะหนูชื่อน้ำหนึ่งมาคนเดียวจ้า
โซโล่เลยสัตว์ที่ชอบเรียนไม่ได้อะอะไรก็ได้เนาะ
สัตว์ที่ชอบเลี้ยงเป็นเหมือนกันค่ะงั้นขอ จิ๊บจิ๊บ ไปแล้ว
วันนี้จะไม่อุ่งค่ะจะมาเป็นเนโกะ
มันไม่
เนโกะหิวอาหาร มันร้องอย่างงี้ปะวะ
ไม่
หนูจะทำสิ่งที่หนูคิดว่าเหมือนหนูแล้วกันค่ะ
หนูก็จะทำเสียงที่เหมือนหนูเหมือนกันค่ะแง้มแง้ม
เรื่องสีซ้ำได้ไหมคะ
ทำได้
ทำได้
ทอน ฟังแล้วฟังซ้ำฟังแล้วมันกี่ครั้งก็ยังฟังได้ทั้งวัน
ในช่วงชีวิตของเรา มีสุขมีเหงากันไปจะตกหลุมรักได้มากเท่าไรอยากรู้จัง
มองหน้าฟังเสียงกันหลอก บ้าบอน่ารักจริงๆ
ถ้าได้ลองรักจะลืมไม่ลงเชื่อฉันไหม คิดคิดกันหนักอยากจะบอกรักรักรักเธอจัง
ใครๆหัวใจเริ่มจะหวั่นไหวเข้าแล้วสิเราใช่หรือเปล่าแต่ดอกไม้กำลังจะบาน
เหมือนไหมอะ ได้ไหมอะดูออกไหมอะ มันคืออีโมจิ
งั้นยูเป็น
อีโมจิที่เป็นพระจันทร์เหลือง
ดำมองไหนมองซ้ายงั้นข้ามองขวา
เขาใช้อีโมจิหัวใจอะค่ะ ต้องทำไงอะอย่างเงี้ยค่ะ เย่แค่นั้นค่ะ
ให้เดาค่ะ
ทำไปเถอะ
หนึ่งสองสาม ต้องพยักหน้าด้วยนะ
แต่งหน้าทำไมอ่ะ
เงียบ อ๋อไม่ใช่หมดละ ง่วงครับ
อยากกลับบ้านครับ
หิวน้ำครับ
อยากกินชาบูค่ะ
หิวนมครับ
ง่วงบวก1ครับ
อยากเปลี่ยนชุดค่ะออกหมดแล้ว อุ้ย ขอให้เพลงเฮฟวี่ ดังๆปังๆครับ
ขอให้ขอพรได้ตลอดและขอให้พรเป็นจริงค่ะสาธุ99ค่ะ
ขอให้ได้ขอพรได้อีก10ข้อค่ะ
ขอให้รวยขอให้รวย
ขอให้พรุ่งนี้นอนตื่นสายได้ค่ะ
เย้ ขอให้ ประเทศไทยมีความสุขค่ะประเทศไทยมีความสุขค่ะ
ประเทศไทยมีความสุขค่ะ
บ๊ายบาย costume ตัวเองหมวกแล้วกันค่ะจุดเด่นก็คือ บดบังคนอื่นมาไม่ใช่จุดเด่น ก็หมวกมันใหญ่มากๆค่ะก็เลยเด่นดีค่ะ
เป็นตัวทีละกันค่ะเป็นชื่อหนูค่ะตาหวานค่ะ
Girls Power
เฮ้เฮ้ค่ะเฮ้
เฮ้ จุดเด่นก็คือหน้าหนูนี่แหละค่ะคือหน้าหนูนี่แหละค่ะ
เอ้ย เล่นเงี้ยวเล่นอะไรต่อ ขอหนูเอานี้ด้วยกันค่ะโอ้เย่
หนึ่งคำหนึ่งคำ หนึ่งคำ I
want you
I
need
you
I
love
you
หมดแล้ว ต่อดิต่อ
หมดแล้ว
วนกลับมาที่เดิมวนกลับมาที่เดิมก็ว่าวน
วนกลับไปที่เดิมหาคำ I
feel
you
พ่อ โอ้ยโห เมื่อกี้เดี๋ยวว่ากระอักเลือดอะไรนะ เย้ ยังไงก็ขอฝากซิงเกิลล่าสุดของพวกเรานะคะ Heavy Rotation เย้ และอย่าลืม Hashtag
อะไรก็ Heavy ได้
ใน TikTok นะคะ
ใช่แล้วสำหรับวันนี้ bye
บ๊ายบาย
I want you
I want you
I need you
I need you
I love you
I love you.